สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับ วันนี้มาอยู่กับผมเช่นเดิมครับจิ้น ดั้มซิ่งครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าร้อยห้าบ้าพลังครับ ดูความแรงดันลอกเอ้ยดันนาลอกแบบ เหมือนนาไม่ได้ลอกครับแบบเฉยมากครับ เอาสำหรับเจ้าคันนี้ก็เข้าเป้าเลยครับ ตอนนี้ก็ จะทะลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ พันไร่ครับก็สมบูรณ์แบบแล้วครับ อีกอีกวันหนึ่งก็จะเสร็จภารกิจครับ โดยการไปปิดที่ยี่สิบไร่ครับ แล้วก็จะทำการล้างเก็บเลยนะครับ หรือว่าไม่ธรรมดานะครับ จับความแรงและเร็ว เกี่ยวไวงานไว แล้วก็ ตั้งเป้าหมายเรียบร้อยครับจบเลยครับคันนี้ อันนี้ถือว่าแบบมาซ้อมหมด ซ้อมพวกเช็คช่วงลงช่วงล่างด้วยหรือเปล่าครับ สำหรับเจ้า ร้อยห้าบ้าพลังครับก็คันนี้ก็ทะลุเป้าแล้วครับ พันไร่แบบสบายๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือภารกิจอีกยี่สิบไร่พรุ่งนี้ครับ แล้วก็จะทำการล้างเก็บนะครับ ถือว่าฉลุยเลยนะครับ ดูอะโอ้นาโลกจะได้มันเกิดนาโลกจ้ามือหนูตูปรืด อู้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คลิปนี้งงมากเลย ไอคนไทยเซียวจน ดูอะไอคนขับ เฉยหนู ตูปรุยตูปรุย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับคลิปนี้ ก็มาดูว่านานี้จะ วิ่งกี่รอบครับ อันนี้เริ่มแบบไม่เร่งแล้วครับไม่เร่งแล้วครับ ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็เลี้ยงครับเลี้ยง เลี้ยงพร้อมที่จะยิงครับ ยิงเป้าครับ ตอนนี้ก็ สำรวจดู อันนั้นด้วยครับ สำรวจดูดินด้วยครับว่าตรงไหนยุบตรงไหนไม่ยุบ แล้วค่อยมาเร่งก่อนจะจบท้ายเกมเหมือนฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ก็ survey ก่อน นี่เกี่ยวแบบเดินเครื่องธรรมดานะครับ สังเกตจากการวิ่งครับดู ตอนแรกผมนึกว่ามันสุดได้แค่นี้ครับไม่ใช่นะครับ อันนี้ถ้าเหยียบ เปิดเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้อีกครับ อันนี้แบบเดินเครื่องเบาแบบธรรมดาครับสำหรับ ถ้าคนไหนฝึกหัดก็จะเดินเครื่องประมาณนี้ครับ อันนี้กำลังแบบธรรมดามากครับเดินแบบฉลุยครับแต่เร็วนะครับเร็วเร็ว ตอนแรกผมนึกว่า ซี เจ็ดสิบ น่าจะสู้ได้ครับ แต่พอมาได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่ คนขับบอกนี่มันคนละแนวครับ เร็วมากครับอันนี้ ขนาด ยังไม่ได้เดินแบบเต็มที่นะครับอันนี้แบบ ระบบแบบธรรมดาครับ สำหรับมือใหม่หัดขับก็จะขับประมาณนี้ แต่อันนี้เขาจะดูว่า ตรงไหนยุบตรงไหนไม่ยุบครับ ไอเพื่อการนำทางภายในตัวด้วยครับว่า อ่ะ เออ ฉลุยเลย แต่ว่า ดินตรงไหนยุบตรงไหนไม่ยุบครับจะเดิน survey ก่อนมันเร่งแรงไม่ได้
ช่วงนี้เกี่ยวเป็นนาโลกเลย
อืม หมดแล้วครับ อันนี้เลี้ยงแบบธรรมดาครับไม่ได้เร่งเสียงอะไรครับ แบบปกติครับตั้งเวลาไปปกติครับ แบบ เดินเบาครับ แบบระบบเบาๆครับผม ตอนแรกผมนึกว่ามันสุดแล้วไม่สุดนะครับ พาเร่งอีกมันจะไปเร็วมากครับ โอ้ร้อยห้าเนี่ยไม่ไม่ธรรมดานะครับ สำหรับเจ้าร้อยห้าบ้าพลังนะครับลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะครับเวลาแบบ ผูกดีดตัวได้ครับดีดยกขึ้นสูงได้นะครับ มีระบบยกตัวในตัวนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ ร้อยห้าบ้าพลังครับสี่สูบเทอร์โบ ของทีมงานเซคริต ดั้มซิ่งดินระเบิด โอ้ ตอนนี้ก็ เป้า เข้าเป้าแล้วครับล็อกเป้าเรียบร้อยแล้วครับ เหลืออีกวันนี้วันเอ้ยพรุ่งนี้วันสุดท้ายก็ จะทำการทำความสะอาดรถเลยครับโอ้ เกี่ยวได้เร็วที่สุดนะครับ พันไร่นี่โอ้ไม่ธรรมดานะครับ สำหรับรถเจ็ดสิบก็โอ้ น่าจะยาก แต่สำหรับเจ้าคันนี้แบบฉลุยมากครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สำหรับ คลิปนี้ดูอะ มาดูกัน ขับแบบสบายๆครับ ไม่มีแรงกดดันอะไรทั้งสิ้นครับ ตอนนี้อาจจะระแวงไอ้เรื่องหกล้อครับไอ้ มันวาล์วไอ้ตัววาล์วมันรั่วครับ ตอนนี้ก็เกียร์แบบธรรมดานะครับอันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ เดินเดินรอบแบบธรรมดามากครับปรืด โอ้ พันไร่นี่ว่าสุดจัดเลย ตอนนี้ก็ทะลุเป้าแล้วครับเสกฤทธิ์ ขับเลยครับ มือสองมันจะมาแล้ว ตอนนี้ก็ จะไปดูรถหกล้อครับ จะลองโทรเช็คกันนี้จะเอามือสองขึ้นแล้วครับ มือหนึ่งจะไปซ่อมรถหกล้อต่อครับ เป็นช่างในตัวเลยครับสำหรับทีมงานนี้ ไปแล้วครับ ว่า อาจจะ ไอ้นั่นรวมหรือเปล่าครับ หัวฉีดหัวฉีดรวมไปแล้ว โอ้ ตอนนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เราไปดูรถก่อน รถหกล้อมีปัญหานิดนึง แล้วก็จะเอาข้าวมาเทใส่ถุงด้วย ไปแล้วครับ ตึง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 โอ้โหใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลย ดูเทข้าวใส่ถุงครับ <laughs> ดูจะยิงเข้าประตูไหมโอ้ระวังนะ โอ้ จะยิงเข้าประตูแล้วครับโอ้ จะเราะทอง เต็มแล้วครับ <laughs> โอ้ รถเกี่ยวใส่กระสอบจริงๆมาดิ เต็มแล้ว <laughs> โอ้หยับ โอ้ ดะทองติด โอ้ <laughs> โอ้ จังมาสระปูแบบดะปู ปูนทองพ่อท่า อันนี้ขับจนซ่อมเองเป็นเลยครับดูอะ มิงระโบดอันหนึ่ง <laughs> โอ้แน่นอนจะนะ ถอดถอด อันหนึ่งก่อน ขับจนรู้จุดเลยครับว่า ตรงไหนละหลวมดูอะแน่นอนมากเลย จนซ่อมเลยครับซ่อมเองได้แล้วครับดูแหกแหกนะ ไม่ธรรมดาครับ ดูครับ ครับ ครับ เฮ้ย จอยจอดตัวเอง <laughs> อู้กำลังจะโหด เจ้าของให้หยุดตรงนี้แหละ โอ้แรงมากเลยครับดู เสียงลั่นมากเลย รถรถ แรงไม่แรงก็สังเกตดูจากน็อตนะจะจะหลวมตลอดเวลาคาร์คาร์ นะครับต้อง ต้องเช็คตลอดครับ ไปความเร็วรอบของ มันเป็นลูกสูบใหญ่ครับมันทำให้ไอ้ น็อตน็อตหลวมนะครับนายน็อตมันนั่นนะครับ เห็นไหม ไอ้ตัวนั่นแหละไอ้ที่หมุนเมื่อกี้แหละปรึ๊ดปรึ๊ด มาดูรถ ใหญ่ๆอย่างนี้เพลินครับผม แล้วก็คนขับเซียนอย่างนี้เพลินมากมันมัน ได้อารมณ์ในการ วิ่งถ่ายครับโอ้ ดู เพลินมากครับดูวันนี้มาจะพามาดูการเทแบบ สายรถดำครับ โอ้เลยลึบ ดูอะ มา คนนำทางเนาะ
เดินหน้าไปก่อนนะ
ฟึบฟึบ อันนี้คันนี้ความจุ ตันห้าครับเวลาเซ็นเซอร์ร้องมาอยู่ตันห้าเวลาอัดเต็มที่ตันแปดครับ จุได้เยอะนะครับ ตันแปด
แต่ก่อนไม่เชื่อลงอัดนาตะโกนปีที่แล้ว
มาชมต่อกันเลยครับอันนี้รู้สึกว่านานี้จะลึกกว่าเขานะครับ ดูอะ มาชมว่าจะเป็นยังไง สำหรับเจ้าคันนี้คือว่า เกี่ยวได้ ไร่เยอะที่สุดนะครับ โอ้ ในปีนี้ครับคันนี้มาอันดับหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมาสอบถามใหม่คันอื่นๆว่า จะได้ขนาดไหนคันนี้นำครับ ถ้าเป็นการนี่ก็นำครับนำคะแนนโด่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูกัน ลากยาวๆครับ ของร้อยห้าบ้าพลังครับ นาลอกเกี่ยวเหมือนนาธรรมดามากครับ ดูอ่ะ คันอื่นไม่กล้ามาดันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้กล้ามาดันนะครับดูอ่ะ โอ้เร็วมากเลย เร็วเร็วเร็วตอนแรกนึกว่าไม่เร็วขนาดนี้ โอ้ มือเจ้าของกุยทายเลยหนูองมงหนู โอ้โห คลายมาทายมุนมอด <laughs> คลิปนี้อาจจะยาวครับมาดูกัน เกี่ยวแบบ โหดโหด นาลอกครับเหมือนนาไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเกี่ยวนาลอกเกี่ยวมันนาธรรมดามากครับ ไม่มีการระแวงครับ ไปแบบฉลุยครับ ดูอ่ะ โอ้ หรือว่าเกี่ยวกับแท็กมันใหญ่หรือว่าอะไรครับ เกี่ยวมันนาธรรมดาครับตัวโอ้ฉลุยมากเลย ไม่มีเฮเลย มาดูขากลับครับดิ เกี่ยวแบบปกติครับ นาลอกที่จริงน่าจะ เกี่ยวแบบอันนี้อันนี้แบบไปแบบลื่นไหลแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ นาลอกนะครับ คันอื่นไม่กล้ามาลงนะครับ นู่นู่มือช่องดังนู่ มันยอมลบรถเนอะนู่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  มาดูการเกี่ยวแบบ โอ้ธรรมดามากครับสำหรับคันนี้ บ้าพลังคันนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าแบบ ธรรมดามากครับสำหรับนาลอกครับ ฉลุยเกินมันวะ คันนี้ก็ความจุแบบโรงงานก็ตันห้านะครับ ถ้าอัดแบบ เจ้าของก็ตันแปดนะครับสูงสุดตันแปดนะครับคันนี้ ถ้าแบบโรงงานรองวิดวิดก็ตันห้านะครับสำหรับ เจ้าร้อยห้าบาพลังคันนี้ครับความจุ อยู่ที่ตันห้าครับจากโรงงาน แต่ถ้าเจ้าของอัดเต็มที่ก็ตันแปดนะครับ ลองอัดมาแล้วนะครับ ก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับ ความเยอะจะทำให้รถจมได้นะครับ มาดูการวิ่งแบบไม่มีการเกี่ยวครับ มาดู โอ้ รูปทรงสวยงามนะครับคันนี้ครับ โอ้ ล้อมันสวยงามมากนะครับ หรูหรามีระดับนะครับสำหรับรถเกี่ยวแบบนี้นะโอ้ดูแล้ว สวยงามมากทีเดียวครับ ไถอ้อยเกี่ยวก็ได้แบบสวยงามครับ โอ้ สวยงามทีเดียวนะครับ สวยด้วยแรงด้วยครับ น่าจะประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้ คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม จะมาดูกันขึ้นอีกนิดหนึ่ง ขึ้นแบบ อันตรายครับขึ้นแบบขึ้นเลยนะครับ แบบขึ้นแบบนี้มีสิทธิ์ จะมุดครับหรือว่า ไอ ตัวเกลียวมันถึงดินครับผม ขอคลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบายครับ